ไอ้จ่อยเห็นแสนชัยนั่งซักผ้ากวาดบ้านล้างจานแทบทุกวัน จนทนไม่ไหวเลยถามขึ้นว่า เฮ้ย ไอ้ชัย ทำไมข้าไม่เห็นเมียเอ็งทำงานบ้านบ้างเลยวะ ซักผ้าก็เอ็ง กวาดบ้านก็เอ็ง แล้วเมียเอ็งล่ะไปไหน แสนชัยยิ้มแล้วตอบเสียงนิ่งๆ โถ เอ็งอย่าเข้าใจผิด ที่เห็นข้าซักผ้าอยู่เนี่ย มันเป็นเวรของข้าต่างหาก บ้านข้าใช้ระบบเสมอภาคเว้ย แบ่งเวรกันชัดเจน ไอ้จ่อยทำหน้างง แล้วแบ่งยังไงวะ เสมอภาคตรงไหน แสนชัยเชิดหน้าแล้วตอบอย่างภาคภูมิ ก็แบ่งกันเป็นชาติชาติๆไง ชาตินี้เป็นเวรของข้า ไอ้จ่อยหัวเราะแล้วรีบถามต่อ แล้วเวรของเมียเอ็งล่ะ แสนชัยตบกะละมังน้ำดังป้าบ ก่อนตะโกนเสียงลั่น ก็ชาติหน้าสิโว้ย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอยดูนะชาติหน้า ข้าจะให้มันซักทุกอย่างยันผ้าขี้ริ้วเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแสนชัยหัวเราะอย่างสะใจ รับฟังเรื่องเล่าสนุกๆกันแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ